ความรัก แรกๆใครก็อาจคิดว่าเป็นเรื่องง่ายๆ แต่สำหรับฉัน ความรัก มันไม่ได้ง่ายอย่างที่ใครๆคิดเลย แดงไม่รู้สึกว่าวิทย์รักแดงแปลว่าวิทย์ไม่ต้องการแดงแล้วเหรอ
เด็กมันเมายาพี่
นี่มานั่งทำไรที่เนี่ยตอนตีห้าครึ่ง
หนูมานั่งรอแม่นัดกันไว้ที่นี่
น้อง ขึ้นมาล้างหน้าล้างตาบนห้องก่อนไหม ไปป่ะ
พี่ชื่ออะไรอะ
ชีวิต
ชื่อพลอย เอาแฟนพี่อยู่ด้วยเหรอ
ภรรยาค่ะ วิทย์ชอบเด็กคนนี้ใช่ไหม
เด็กนั่นเป็นลูกพี่ได้เลยนะแดง
ก็ยิ่งชอบไม่ใช่เหรอ
ทำไมพี่ไม่กอดกันง่ายกว่าตั้งเยอะ กอดกัน จูบกัน มีเซ็กกัน
เราอยู่กันมา8 ปีแล้วนะ
มันมีวันหมดอายุด้วยเหรอพี่
มี นี่แดงเช็คมือถือพี่ด้วยใช่ไหม นี่ตกลงเราต้องอยู่กันอย่างระวังตัวแล้วใช่ไหม
แต่มันคนละเรื่องกันนะวิทย์
มันเรื่องเดียวกันแดงมันคือความไม่ไว้ใจ
พี่ทะเลาะกันเพราะหนูใช่ปะ
นี่แดงมีแมนด้วยเหรอเนี่ย
ทำไมเวลาเราทะเลาะกันวิทย์ต้องถามนี้ทุกครั้ง
หนูกอดพี่อย่างนี้หายเหงาวะ
ไม่หายแต่รู้สึกดี
วิทย์รักแดงไหม
รัก แต่อย่าทิ้งพี่นะ